อากาศเย็นๆข้าวต้มดีกว่าทุกคน
เอาน้ำแข็ง
จ้า นี่ข้าวต้มเอาอะไรมั่ง
เอาน้ำแข็งไหมแม่
อ๋อไม่เอาถ้วยเอาน้ำเปล่านี่ค่ะ กุนเชียงอ่ะลูก
เออมีกุนเชียงด้วยนะคะ
ผัดกุนเชียงครับ
กุนเชียงยำไหมคะ
ไม่ยำ กินข้าวต้มกับลูกสาวหน่อยวันนี้ ดูหน้าลูกสาวสิคะเนี่ยหนาวมากวันนี้หนาวเย็นมาก กินข้าวต้มกันค่ะ อันนี้ปลาเค็มยำ ผักบุ้งไฟแดง ต้มจับฉ่าย ข้าวกล้องข้าวต้มค่ะทุกคน
รู้สึกยังไม่อย่างนั้น
กุนเชียง กินข้าวต้มกันค่ะทุกคนอากาศเย็นๆแบบนี้ยำปลาเค็มค่ะทุกคน ฝนก็ตกพรำๆโอ้ยได้บรรยากาศดีจังเลยซดข้าวต้มร้อนๆ กุนเชียง เจ้านี้อร่อยค่ะอยู่ที่ดีเคค่ะทุกคน หมู่บ้านดีเคค่ะทุกคนเจ้านี้อร่อยมาก ขายดีมากทุกคน แต่วันนี้ฝนตกดูแล้วคนก็ไม่ค่อยออกแต่น่าจะเดี๋ยวซาซาแหละก็คงมีค่ะทุกคน
วันนี้คนน้อยมากเลย
ปกติไม่มีที่นั่งนะคะร้านนี้ เก้าอี้ดนตรีค่ะเป็น <coughs> ผักบุ้งวิ่งเข้าคอ
โอ้ยหมูไง
กินไปพูดไปผักบุ้งวิ่งเข้าคอ ยำปลาเค็มเขาอร่อยอร่อยค่ะทุกคน รสชาติพอดีเลยปลาเขาอร่อย ตอนนั้นอยู่ที่บ้านนะ เวลาเราหิวๆนะเอ็มเนาะ ที่เราอยู่บ้านนะ ที่ไปกินกับเอ็มจำไม่ได้เหรอ
ติดใจเลยเหรอ
อืม ติดใจเลยอ่ะ
ขนาดของเก่านะ
ขนาดของเก่ายังอร่อย ได้บรรยากาศดีมากเลยทุกคน กินด้วยกันนะคะทุกคน ข้าวต้มร้อนๆ
ขายอะไรเยอะแยะ
ผักบุ้งไฟแดงเนี่ยอร่อย
กินดิ
ขายไม่หยุดเลยนะคะเนี่ย ที่บางบอนหมู่บ้านดีเคค่ะทุกคน หน้าปากซอย ตรงข้ามเซเว่นเลยค่ะทุกคน นี่ กินต่อค่ะทุกคน อร่อย ร้านนี้ก็ขายมาตั้งแต่เริ่มตั้งหมู่บ้านนะเอ็มรู้ป่ะ ขายตั้งแต่ตอนเริ่มตั้งหมู่บ้าน อร่อยค่ะทุกคน ผ่านค่ะ ผ่าน